อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกับคุณครูปุ๋ยวีวิทย์นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องแสงในชีวิตประจำวันป .2 นะคะอ่ะวันนี้คุณครูขอพูดอธิบายเรื่องความหมายของแสงนะคะแล้วก็ตัวกลางของแสงนะคะ เอาแค่ 2 หัวข้อนี้ก่อนนะคะอ่ะมาดูนะคะความหมายของแสงนะคะ แสงเนี่ยมีความหมายว่าเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยตาของเรานะคะ ซึ่งแสงเนี่ยจะไปกระทบสิ่งต่างๆ รอบตัวของเรา จึงทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นวัตถุต่างๆนั้นได้นะคะ โดยสิ่งที่ทำให้เกิดแสงขึ้นมาเนี่ยเราเรียกสิ่งนั้นว่าแหล่งกำเนิดแสงนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่มีแสงเกิดขึ้นมา เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าแหล่งกำเนิดแสงนะคะอ่ะคราวนี้แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 แหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ 2 คือแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ อ่ะเราไปดูความหมายทีละตัวกันเลยนะคะ แหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาตินะคะ หมายความว่าเป็นแหล่ง กำเนิดแสงที่มันเกิดขึ้นเองตามปรากฏการณ์ของธรรมชาติ หรือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองจากสัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตบางชนิด เท่านั้นนะคะ ก็คืออย่างเช่น เห็ดเรืองแสงเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีแสงเกิดขึ้นมาในตัวเองนะคะ แล้วก็หิ่งห้อย หิ่งห้อยก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะคะ ก็คือมีความสามารถพิเศษของมันก็คือตัวของมันเนี่ย ที่ตูดของมันเนี่ยจะมีแสงเรืองแสงออกมาจะเห็นได้ชัดในเวลากลางคืนนะคะ ส่วนแสงที่เกิดขึ้นตามปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างเช่นฟ้าผ่านะคะ เวลาฟ้าผ่าเนี่ยมันก็จะมีสายฟ้าที่เป็นแสงโผล่ออกมานะคะ และโดยในปกติทุกวันเนี่ยในตอนกลางวันเนี่ยเราเนี่ยได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นกันนะคะไปดูแหล่งกำเนิดแสงประเภทที่2นะคะ ก็คือแหล่งกำเนิดแสงจากมนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ ก็คือมนุษย์เนี่ยมีการผลิตแสงทดแทนกับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เนื่องจากว่าในตอนกลางคืนเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถเห็นสิ่งของรอบตัวได้ เพราะว่าเราไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แล้ว มนุษย์ก็เลยมีการผลิตหลอดไฟขึ้นมานะคะ เพื่อทดแทนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ แต่ในสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่มีการผลิตหลอดไฟใช่ไหมคะ ก็จะมีอาจจะเป็นใช้เทียนหรือตะเกียงแทนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยผลิตขึ้นมาหมดเลยนะคะ ในปัจจุบันก็มีทั้งหลอดไฟ ไฟฉาย โคมไฟนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ย ผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทนแสงจากดวงอาทิตย์เอาไว้ใช้ในตอนกลางคืนนะคะ แต่ถามว่ามันสว่างจ้าเท่ากับแสงจากดวงอาทิตย์ไหมก็ไม่ได้สว่างจ้าขนาดนั้นนะคะ แต่สามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้นะคะอ่ะก่อนที่จะไปเล่นเกมกันนะคะ วันนี้คุณครูปุ๋ยมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวคาบหน้านะคะ เราจะมาเรียนกันว่าการเดินทางของแสงเนี่ยมีการเดินทางอย่างไร และการเดินทางของแสงเนี่ยจะต้องผ่านตัวกลางที่แบ่งออกเป็น 3 ประเภทมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเรียนกันนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูมีเกมให้เล่นก็คือ เป็นเกมให้นักเรียนเนี่ยแยกประเภทของแหล่งกำเนิดแสงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากประเภทใดบ้างนะคะ พร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ คุณครูจะจับเวลาด้วยนะคะคำที่1นะคะไฟฉายไฟฉายเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากประเภทใดคะให้นักเรียนคิดกันก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะจับเวลา10วินาทีนะคะ โอเคไฟฉายนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานะคะต่อไปข้อที่2ค่ะหลอดไฟค่ะเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากประเภทใดคะ โอเคค่ะหลอดไฟนะคะก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงจากมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาเหมือนกันค่ะข้อที่3ค่ะเห็ดเรืองแสงค่ะเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากประเภทใดคะ เห็ดเรืองแสงนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มีแสงเกิดขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเห็ดเรืองแสงเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติสร้างขึ้นค่ะต่อไปข้อที่4หิ่งห้อยค่ะ หิ่งห้อยนะคะก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติสร้างขึ้นมาค่ะเป็นแสงเรืองแสงที่เกิดขึ้นในสัตว์นะคะต่อไปข้อที่5ค่ะเทียนไขค่ะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงจาก เทียนไขนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาค่ะและข้อสุดท้ายค่ะดวงอาทิตย์ค่ะเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากประเภทใดคะ เก่งมากค่ะดวงอาทิตย์นะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติสร้างขึ้นมาค่ะเห็นไหมคะว่าง่ายมากเลยนักเรียนสามารถแยกประเภทแหล่งกำเนิดแสงได้แล้วนะคะไว้คาบหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าการเดินทางของแสงเนี่ยเดินทางมาได้อย่างไรและตัวกลางของแสงเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทและมีอะไรบ้างนะคะไว้เจอกันใหม่คาบหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ